ใจ วาจากาย ที่ทำทั้งหมด ใช้ในการเดินทาง ไหลเวียน เพื่อตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมแต่ละธรรม เชื่อมโยงถึงกัน ด้วยการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ประคับประคองดูแล จากธรรม ที่ทำให้ ใจ วาจากาย กาย วาจาใจ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมแต่ละธรรม แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมแต่ละธรรม ปรากฏ ให้รู้ จากใจ วาจากาย จากกาย วาจา ใจ ร่างกายปกติ ของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีใจ วาจากาย เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นทาน ศีล สมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตา เอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นใจวาจากายที่ปกติ ที่ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ร่วมกัน เป็นพี่เป็นน้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ให้ รับ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่เป็นปกติ ได้ตลอดเวลา เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ เพื่อเกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เกิด เป็นธาตุ ที่ประกอบ เป็นร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเป็นทาน ศีล สมาธิ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ มักน้อยสันโดษ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น กิเลส ไม่ปล่อยวางยึดมั่นถือมั่น บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏ ทั้งใจ วาจากาย ทั้งกาย วาจาใจ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่เป็นปกติตลอดเวลา ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดมาจากกิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเป็นกทมคอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏ ทั้งใจ วาจากาย ทั้งกาย วาจาใจ ที่ผิดปกติไปจากลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ผิดปกติไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ถูกหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งใจ วาจากาย เป็นคนพาล เป็นผู้ที่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ มีภัยพิบัติ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีอยู่ในตัวอยู่ตลอด เป็นธรรมกิเลส ที่เป็นรูปแบบของโลภโกรธหลง หลอกลวงต้มตุ๋น ปิดบังอำพราง เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายยั่วยวน ไม่ให้รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รับรู้ ถึงหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ใช้ร่างกายคน สัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กิเลส เดินทางไหลเวียน เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆเกิดขึ้น เพื่อตั้งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ปรากฏ ทั้งใจวาจากาย ทั้งกายวาจาใจ ที่ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นใจวาจากายเป็นกายวาจาใจ ที่เป็น คน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตอสุรกาย นรก โลกัน ที่เป็นโอกาส ให้ได้ พัฒนาปรับปรุง สร้างขึ้น เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ด้วยการทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ปรากฏ ทั้งใจ วาจากายทั้งกายวาจาใจ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดการรวบรวม รักษา ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิด เป็นธรรม ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำอยู่ตลอดเวลา สร้างความเป็นปกติ ทั้งกาย วาจาใจ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ยั่งยืน เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำธรรม ไม่ซ้ำธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่มีมาใหม่ๆไม่ซ้ำธรรม ไม่ซ้ำธาตุ ที่ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด ทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงตัวเอง สร้างปกติ ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ที่มักน้อยสันโดษ ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏทั้งใจ วาจากาย ทั้งกาย วาจาใจ ดังที่ชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำให้แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่หลอกลวงต้มตุ๋นให้คนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของ กิเลส นำมาทำให้ เกิดประโยชน์ ทำให้ได้ สร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากเดิมที่คนสัตว์สิ่งของ ถูกหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดอาหารวันเว้นวัน ดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุ เพื่อให้ ร่างกาย ได้สร้าง ได้ซ่อมตัวเอง เลิก นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติเลิกนำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อดอาหาร วันเว้นวัน ดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุ เพื่อทำให้ซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของ ได้ถูก นำ ออกจากร่างกาย บางส่วน สามารถ ปรับปรุง ให้เกิดเป็นประโยชน์ สร้างซ่อมร่างกาย ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ หมดไป กิเลสที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำ ที่ได้จาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดอาหาร วัน เว้น วัน วันที่อดอาหาร ดื่ม น้ำที่มีแร่ธาตุ วันที่ทานอาหาร ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ทุกวัน ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ ไม่นำมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม ไม่นำมาเป็นยารักษาโรคไม่นำมาเป็นที่อยู่อาศัย ไม่นำมาเป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อไม่ให้ กิเลส ที่มีอยู่มาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ สามารถ เดินทางเข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่เป็นปกติ ที่เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ทำวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่เป็นปกติได้ตลอดเวลา ทำให้ เกิดการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ตรวจตรานิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย สุข สงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างปกติ ทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ สร้างชาวศิวิไล กัลยาณมิตร ชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ กายวาจาใจ ใจวาจากาย เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ได้ด้วยตัวเอง รับรู้ ถึงการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้เราได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร